สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันเนาะให้กับคุณคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2568 นะคะ มาดูกันเนาะหรือตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้เลยในวันนี้เลยก็ได้นะคะ มาดูกันการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมนะคะ เราขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้นะคะ กับคนที่เกิดราศีกุม 10 ใบนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปใช่เรื่องราวของตนเองก็ถือว่าเรา จูนกันติด เรามีพลังงานที่ดีต่อกันนะคะ แต่ว่าเราเชื่อในพลังงานของไพ่ทาโร่เนาะไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใครเรื่องนั้นมักจะเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ มาดูกัน ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เกิดราศีกุม ลัคนากุมนะคะ ใบแรกกระโดดออกมา King of Cup King of Cup เป็นลักษณะของความสุข ช่วงนี้ก็มีความสุขดีนะคะ มีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะKing of Cup เขาเป็นลักษณะของคนที่อบอุ่นใจดีนะคะ งานการอะไรก็แล้วแต่เนาะมันจะราบรื่นทุกอย่างจะสำเร็จนะคะ หรืออาจจะมีคนที่อายุมากกว่าเนาะมาส่งมอบ อยากศึกษาอยากดูใจ อยากทำความรู้จักเราเนาะในเรื่องของการ มีความรักก็ได้นะคะ แต่ว่าคนนี้เขาเป็น พ่อม่ายเนาะอาจจะมีพ่อม่ายเข้ามา ติดพัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาอยากทำความรู้จักกับเราในช่วงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นนะ เป็นคนธาตุน้ำอ่ะเป็นลักษณะของคนใจดีอ่ะเนาะเป็นลักษณะของอะไรที่ เคยติดขัดมีปัญหาปรึกษาเขาได้ ทุกอย่างมันจะราบรื่นนะคะ อาจจะเป็นผู้อาวุโสเนาะถ้าไม่ได้เป็นในเรื่องของความรักเนาะอาจจะเป็น คนที่ ในครอบครัวก็ได้ พ่อก็ได้ พี่ป้าน้าอาที่เป็นผู้ชายเนาะที่เป็นลักษณะของความใจดีอะนะคะ คุณติดขัดอะไรว่าจะเป็นการงานการเงินอะไรแบบนี้ปรึกษาเขาได้นะคะ มาดูกันต่อนะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมเนาะ มาNine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะเงิน คือมันเป็นลักษณะของเงินที่มั่นคง เงินที่เข้ามาหาคุณด้วยความมั่นคงเนาะเงินก้อนนี้คุณอาจจะรอเงินก้อนนี้อยู่ เนาะแต่มันไม่ได้เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บด้วยความรวดเร็ว มันจะค่อยๆเข้ามาเนาะหรืออาจจะเป็นในลักษณะของการบริหารจัดการอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร เงินเก็บเงินฝากเงินออมเนาะประมาณนี้เงินมันทำงานแทนเรา เหมือนเราเอาเงินไปออมไว้ในธนาคารเนาะแล้วมันมีเก็บกินดอกเบี้ยเนาะเงิน มัน ก่อดอกออกผลด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย หรืออีกในหนึ่งเนอะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เจอคนที่สุภาพเรียบร้อย ชัดเจน ชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ และมีลักษณะของการ เป็นคนที่ สุขุมรอบคอบ เข้ามาด้วยความชัดเจน เข้ามาหาเราด้วยความชัดเจน อาจจะเป็นคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคาร หรือสถาบันทางการเงินอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือคุณเองกำลังจะเขาเรียกว่าติดต่อรอในเรื่องของการอนุมัติเงินกู้ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงินเนี่ยกำลังรอเงินก้อนนี้อยู่เงินก้อนนี้ก็กำลังจะเข้ามานะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรเนาะ หกคทานะคะ ในเรื่องของชัยชนะความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของงาน การเติบโต การได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคือก่อนที่จะมาเป็นหกคทาเนี่ยคุณต้องเคยเป็นคนที่ฝ่าฟันบุกสู้ตะลุยทำงานด้วยความจริงจังเนาะและมันก่อให้เกิดความสำเร็จกับคุณในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะพูดคุยกันในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงาน การมีครอบครัวหรือเปล่านะคะ เป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองอะนะคะ เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของการเงินและในเรื่องของความรักด้วยนะคะPage of Pentacles นะคะ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการเก็บการออม การเงินนะคะ การศึกษาเนาะได้ไปศึกษาได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรที่เขาเรียกว่าจะทำให้เงินเราเพิ่มพูน มากขึ้นนะคะ การเงินก็เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะ รู้จักเก็บรู้จักออมเนาะ มากขึ้นนะคะ หรืออีกในหนึ่งถ้าเป็นในเรื่องของความรักอาจจะมีทั้งคนที่อายุพอๆกับเราที่มีความสุขุมรอบคอบนะหรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเราเข้ามาหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อยากมาเริ่มต้นเรียนรู้นะคะHangman Hangman เป็นลักษณะของการหยุดการนิ่งการรอ แต่ตรงนี้มันตกตำแหน่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ออกจากงานตกงานเนาะ มีความเสี่ยงในเรื่องของการถูกโกง ถูก ฉ้อโกง ถูกให้ร้ายป้ายสีนะคะ แต่ว่าคุณเองอ่ะคุณหยุดคุณนิ่งมาสักพักหนึ่งแล้ว การหยุดนิ่งของคุณอ่ะมันทำให้คุณได้เรียนรู้เนาะ มีสมาธิมีสติ อยู่กับตนเอง เรียนรู้ตนเองนะคะ แล้วก็รู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตของเราจะพัฒนาเติบโตไปในทางทิศทางใด มันเหมือนต่อจากนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากที่เราตกงานมานานเนอะนิ่งมานาน หยุดมานานเนอะเหมือนคุณรออะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังอาการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนอะ ระวังอาการปวดหัวเนาะปวดหัวไมเกรนนะคะ มาจากการคิดเยอะคิดมากเนาะหรือให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับขาเข่า นะคะ หัวเข่าเนาะ เอ็นข้อต่ออะไรต่างๆนะคะ การเจ็บ การ มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับหัวเข่านะคะ ดูกันต่อEight of Swords นะคะ อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณจะสามารถเจอวิธีแก้ไข วิธีที่ดีกว่านะคะ ในการตั้งรับมือ หรือในการขจัดปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ เพราะ Eight of Swords เขาเป็นลักษณะของคนที่ฉลาดชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ กำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เหมือนเป็นการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ การเริ่มต้นงานใหม่ เป็นการตัดสินใจที่เฉียบขาดนะคะ เพราะคุณเนี่ยอย่างที่เราบอกคุณเป็นคนฉลาดเนาะ เป็นไพ่ของการต่อสู้นะคะ เป็นไพ่ของเกียรติยศและศักดิ์ศรีนะคะ ความสำเร็จที่กำลังจะได้รับมา คุณเป็นคนเข้มแข็งนะ คุณเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเนาะ เชื่อมั่นในตนเองด้วยนะคะ การเขาเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราไม่สามารถจะ หยุดมันได้เนอะหลังจากที่เราเคยฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานานับประการมาแล้ว เรามีความ เข้มแข็งหนักแน่น มีความอดทนสูงมากกว่าเดิมนะคะทำอะไรหลังจากนี้มันจะจริงจังนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบเป็นลักษณะของการไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดคุณก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ด้วยกำลังใจของตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของ งานเนาะงานอุปสรรคอะไรมันก็จะเคลียร์ได้เนาะเหมือนเป็นการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆนะคะ ความรัก อาจจะมีคู่แข่งหรือเปล่า อาจจะเป็นคู่แข่งก็นี่ก็ได้นะเขาเข้ามาสองคนเข้ามาให้เลือกหรือตัวเราเองในช่วงนี้อาจจะมีคู่แข่งในเรื่องของความรักก็ดู นะคะ มาดูกันต่อ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกุม ลัคนากุมนะคะ 1-15 เมษายนนี้นะคะ มาThe Hermit Hermit เป็นลักษณะของผู้ทรงศีล เป็นลักษณะของนักปราชญ์คนที่มีความรู้ เป็นครูบาอาจารย์คนอื่นก็ได้นะคะ เป็นลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่พ่อปู่ฤาษีพญานาคนะคะ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีความรู้มีความฉลาดมีความชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ เป็นลักษณะตระหนี่ถี่เหนียวเลยล่ะช่วงนี้ติดขัดอะไรเนาะสวดมนต์จะดีมากสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนาะเป็นลักษณะของนักผู้ทรงศีลเนาะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนาะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่องสว่างนำทางคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะหรือช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของมีคนเข้ามาส่องโซเชียลเนาะส่องโซเชียลคุณนะคะ Facebook IG อะไรต่างๆ TikTok อะไรแบบนี้ YouTube อะไรแบบนี้เนาะคอยดูเนาะโซเชียลของคุณอยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณในช่วงนี้นะคะ ดูกันต่อนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ นี่เขาเป็นลักษณะของผู้ทรงศีลน่ะ ความรักอาจจะ นี่เขาเป็นลักษณะของคนที่ชอบอยู่คนเดียวสันโดษเป็นผู้นักปราชญ์เนาะหรือคุณกำลังจะให้ความสนใจกับในเรื่องของการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ เลยแบบ มันเลยแบบเหมือนคุณอยากปลีกวิเวกอะอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวนิ่งๆในช่วงนี้เนาะกำลัง บางคนกำลังเรียนต่อเนาะบางคนกำลัง อยู่ในช่วงของการมุ่งมั่นอ่านหนังสือ อะไรบางอย่างนะคะ มา The Fool การเริ่มต้นใหม่นะคะการมีอิสระเสรีนะคะการได้ออกท่องเที่ยวเดินทางได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้วนะได้ท่องเที่ยวในสิ่งที่เราอยากท่องเที่ยวตรงนี้มานานแล้วได้ไปนะคะได้มีอิสระในเรื่องของเวลาเนอะมีความ ไม่ต้องจำกัดอยู่กับ การทำอะไรโดยเวลาเขาเรียกว่าอะไรบริหารงาน บริหารเวลาของตนเองนะคะหรือคุณอาจจะบางคนเนาะออกจากงานมานานแล้วอาจจะอยากทำอะไรที่มันเป็นแบบงานส่วนตัว ทำงานออนไลน์ก็ได้นะคะทำอะไรที่กิจการอยู่กับบ้านก็ได้นะคะมีอิสระมากขึ้นนะคะช่วงนี้เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะบางคนอาจจะ ไปได้รับงานใหม่ ได้งานใหม่เริ่มต้นงานใหม่อยู่ในช่วงของการทดลองงานก็ได้นะคะอยู่ในช่วงของการ รอในเรื่องของการผ่านโปรโมชั่นในเรื่องของงานก็ได้นะคะ ดูกันต่อนะ ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนนะคะ The Fool มันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นจะลงทุนจะนำเงินไปลงทุนเรื่องใดก็แล้วแต่ให้ศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุนนะคะเพราะอย่างนั้นมันค่อนข้างเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะบางคนอาจจะ ยังอยากท่องเที่ยวอ่ะยังอยากท่องเที่ยวยังอยากเดินทางยังอยากชอบทำอะไรตามใจตนเองอยู่นะคะ ดูกันต่อ The Moon The Moon เป็นลักษณะของความครุ่นคิดกังวลใจ มีเรื่องให้คิดนะคะ มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้วิตก มีเรื่องให้กังวล เป็นลักษณะของการมีกระแสความคิดในเรื่องของความคิดลบเข้ามาในสมองในช่วงนี้นะคะ หรือเป็นลักษณะของอะไรที่มันอยู่ภายจิตใต้สำนึกเราลึกๆที่เราฝังมันไว้ภายในใจมานานแล้วมันผุดขึ้นมาตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือ The Moon เขาเป็นลักษณะของลางสังหรณ์ ช่วงนี้มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ เห็นอะไรในสิ่งลี้ลับประมาณนี้เนาะ เนี่ย หรือเป็นลักษณะของคนที่ มีของไม่ดีลมเพลมพัดอะไรประมาณนี้เดินทางไปไหนมาไหนช่วงนี้ระมัดระวังตัวเนาะพก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะ สองใบนี้เป็นลักษณะของบางคนเจอของไม่ดีเจอลมเพลมพัดอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไว้เยอะๆนะช่วงนี้นะคะ หรือช่วงนี้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมแล้วแผ่เมตตาให้กับเจ้าที่ ที่ทำงานเจ้าที่ที่บ้านสิ่งที่เราอยู่ เนี่ยประมาณนี้นะคะมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับมองไม่เห็นประมาณเนี้ยเนาะ หรือช่วงนี้เนาะถ้าไม่ได้แบบสายมูเนาะมันเป็นลักษณะของคนที่ ทำอะไรในช่วงกลางคืนเนาะเดอะมูนเนาะเอางานมาทำในช่วงกลางคืนพักผ่อนน้อยหรือคิดมากวิตกกังวลในช่วงกลางคืนหรือมีความคิดลบอยู่คนเดียวแล้วเหงาในช่วงกลางคืนนะเหมือนมันมีความกระแสในแง่ลบมันจะมักเข้ามาในช่วงกลางคืนหรือช่วงที่เราเหงาๆอยู่คนเดียวก็ระมัดระวังตนเองเนาะ ก็ดึงกระแสให้ดึงกระแสจิตดึงเขาเรียกอะไรดึงใจของตนเองให้มันไปอยู่ในแง่บวกเยอะๆนะอย่าไปคิดลบนะคะ มาดูกันต่อนะ ขออีกใบหนึ่ง ราศีกุมลัคนากุมนะคะ มา หกดาบนะคะหกดาบเป็นลักษณะของการเดินทางบางคนมีเกณฑ์เดินทางทางน้ำเนาะต้อง เขาเรียกว่า แต่หกดาบมันเป็นลักษณะของการเดินออกจากที่เดิมเดินทางออกจากจุดเดิม อยู่ที่เดิมอาจจะเป็นที่ทำงาน ที่เก่าที่เราอยู่มันไม่ตอบโจทย์มันอยู่แล้วมันไม่สบายใจมันอยู่แล้วมันมีเรื่องให้เนี่ยทุกข์กังวลเนาะเราก็เลยเดินทางออกมาจากตรงนั้นบางคนอาจจะเจอในลักษณะของการให้ร้ายป้ายสีเจอคนพูดจาทิ่มแทง เขาเรียกว่าอะไรพูดจาลับหลังประมาณเนี้ยเนาะ เนี่ยเหมือนเราเดินทางออกมาจากตรงนั้นนะคะแล้วแต่ว่าดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหมอันเนี้ยเหมือนเราดาบมันอยู่บนเรือที่เราเดินทางมาด้วยเนาะเหมือนเราพกพาเอาปัญหามาด้วยคือปัญหาทุกอย่างมันยังไม่ได้ถูกแก้ไป ทั้งหมดอะนะคะปัญหามันอาจจะมี1 ถึง 10อันเนี้ยมันเหลือ6แล้วนะคือทุกๆอย่างมันต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาช่วงนี้ถ้าเป็นหนี้อยู่อย่าสร้างหนี้เพิ่มแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายเองนะคะแต่ช่วงนี้ เนี่ยมีเกณฑ์เดินทางทางน้ำก็ระมัดระวังตัวนะคะใครที่ต้องเดินทางทางน้ำในช่วงนี้นะคะระมัดระวังตนเองเยอะๆนะคะ ราศีกุมลัคนากุมเนาะ อย่างที่เราพอจะแนะนำได้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการ สวดมนต์ นั่งสมาธิ หรือ อธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะถ้าเราจะต้องเดินทางทางน้ำเนาะ โอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคน มีความสุขสมหวังสำเร็จปลอดภัยนะคะ อย่าให้มีเรื่องร้ายเรื่องใดเข้ามาเนาะมีความร่ำรวยเนาะมีความรักประสบความสำเร็จในเรื่องของงานงานหน้าที่เติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใบนี้นะคะการเงินก็ดีนะเมื่อเราลองเงินก้อนใหญ่เงินกำลังจะเข้ามาเนาะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆความขอให้สำเร็จเนอะถ้าคุณกำลังจะเริ่มต้นงานใหม่ชีวิตใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกอย่างราบรื่นสำเร็จสมหวังนะคะวันนี้เราขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและช่องนะคะขอบคุณทุกการกดติดตามนะคะ ที่ช่วยกันกดติดตามช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะคะวันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ